สามจุดหนึ่งกับสามจุดแปด ตอนนี้ก็ปรับอุณหภูมิที่เย็นสุดนะครับ สิบหก องศา เดี๋ยวลองปรับยี่สิบห้าองศาบ้างมันจะเย็นไหม ปรับยี่สิบห้าองศาดูนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ส่วนใหญ่เขาชอบปรับยี่สิบห้าองศากัน รถยนต์เราไม่ต้องปรับแบบยี่สิบห้าองศานะครับ ถ้าอยากเอาให้แอร์เย็นๆ ถ้าปรับยี่สิบห้าองศาแอร์จะเย็นไม่ค่อยดี นี่ปรับยี่สิบห้าองศาดูว่าอุณหภูมิจะขึ้นเท่าไหร่ จะอุณหภูมิจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่ ทางนี้เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ข้างนี้เริ่มขึ้นแล้วครับข้างนี้เริ่มขึ้นแล้ว นี่ปรับยี่สิบห้าองศาข้างนี้เริ่มขึ้นแล้ว ยี่สิบห้าองศาตอนนี้รู้สึกว่าแอร์เย็น เอ่ย ข้างนี้เริ่มขึ้นข้างนี้เริ่มขึ้นแล้ว เย็นดีไหม แอร์เย็นไม่ดีนะครับแอร์ปรับยี่สิบห้าองศามันเย็นแบบ สบายสบายมันเย็น เย็นไม่ฉ่ำพูดง่ายๆแต่ว่ายี่สิบห้าองศาในแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ ก็ดูอุณหภูมิแล้วกันดูมิเตอร์แล้วกันนะครับว่ามัน มันขึ้นเท่าไหร่ตอนนี้ปรับยี่สิบห้าองศาอยู่ ปรับยี่สิบห้าองศาอยู่สองข้างเลย ก็จะไปลองดูว่ามัน ปรับยี่สิบห้าองศามันเย็นเท่าไหร่นะครับ มันเอาความร้อนเข้ามาผสมกับความเย็นเป็นอุณหภูมิให้เรานะครับ พอเปิดนี่ปั๊บอ่า ประตู ฮีตเตอร์มันก็จะเปิดขึ้นมา ถ้าเปิดมากมันเข้ามากเปิดน้อยเข้าน้อยครับตรงนี้ เปิดยี่สิบห้าองศาก็จะ ได้อุณหภูมิประมาณนี้แหละ มันไงขึ้นประมาณนี้นะครับสิบหก สิบแปดองศา ไปไปสิบแปดทั้งนี้สิบหก ปรับยี่สิบสององศาบ้างนี่ปรับยี่สิบสององศาบ้าง ยี่สิบสองครับยี่สิบสองได้เท่าไหร่ ยี่สิบสององศาเริ่มเย็นขึ้นมาแล้ว อ่าความเย็นมาแล้วครับ โอ้ไปสิบเก้าองศาเลยเนี่ยต่อไป ลงเริ่มลงแล้ว เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วยี่สิบสององศาครับตอนนี้ อุณหภูมิเริ่มลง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 แล้วตอนนี้เพราะว่ามัน อ่าประตูฮีตเตอร์มันจะปิด อ่า ลง ลงมาครับประตูฮีตเตอร์จะปิดลงมา ระยะความ ความร้อนมันเข้ามาน้อยแอร์ก็เย็นดีเห็นยี่สิบสององศาเลยเย็นขึ้นมาแล้ว ยี่สิบสององศาก็ถือว่าเย็นเย็นฉ่ำเย็นเย็นดีครับ ตรง หกองศาเจ็ดองศาก็ถือว่าโอเคเลย นี่เป็น บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม สองสามศูนย์ ดี นี่ปรับยี่สิบสององศานะครับยี่สิบสององศา สองข้างยี่สิบสององศาเหมือนกัน ลงสี่แล้วลงสี่แล้ว เอต้องอยู่ด้าน โอเคโอเค ผมยี่สิบสององศานะครับยี่สิบสององศานี่ก็เย็นนะครับ แต่อุณหภูมิเราจะเอาเท่าไหร่ก็ปรับเอาแล้วกันปรับเอาแล้วแต่ เอาให้เย็นสุดที่เอาลองเย็นสุดที่ได้เท่าไหร่ สิบหกองศา ประมาณสิบหกองศาครั้งหนึ่งที่มันได้ได้สามได้สี่ อุณหภูมิเริ่มเริ่มเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว ปรับมาเย็นสุดอุณหภูมิเริ่มลงเริ่มเริ่มลดลงลดลงแล้ว จะอยู่ที่สามองศาแล้วมันยอม ขยับลงที่ลงสอง ในสามองศาสี่องศา ไปสามจุดเจ็ดอันนี้สี่จุดสอง ลงสามองศาสี่องศานี่ก็หนาวแล้วที่นี่ก็เย็นฉ่ำเลย อันนี้ลงมันก็ลงเรื่อยๆนะลงเรื่อยๆนี่ปรับอุณหภูมิก่อนมันจะไล่ความร้อนออกจากรถมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ลงมาต่ำๆนี่ก็เย็นโอเค โอเค ปรับอยู่ห้องสายในแอร์เย็นไม่ดีนะครับ ถ้าอยากให้แอร์เย็นดีก็ ต้องปรับให้ต่ำสุด ถ้าหนาวเราก็เพิ่ม เพิ่มอุณหภูมิเข้ามาคือเอาความร้อนเข้ามาผสมกับความเย็นนะเป็นอุณหภูมิให้เรา โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ใช้เวลานานก็ลงเรื่อยๆมันโอเค